ครับกลับมาอีกช่วงหนึ่งของข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์นะครับกับจ้ำสกลธีและหนิงนันทิยาครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
เบรกนี้
ค้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า ครับผม
อาทิตย์หน้าค่ะ ปปชเนี่ยเขาก็จะมีการส่งเรื่องนะคะ
ครับ
การถอดถอนทั้งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
ครับ
คุณนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภา
ครับ
คุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาอดีตของอดีตสวอีก
ครับ
สามสิบหก คน
อ่า
ในกรณี สาม คนเนี่ย คุณนิคม คุณสมศักดิ์กับอดีตสวสามสิบหก
ครับ
คนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
การปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมอ่า
การปฏิบัติหน้าที่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวโดยไม่ชอบแต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของการทุจริตโครงการจำนำข้าว
ครับ ครับ อืม
นะคะ ซึ่งค้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนนู้นเลยค่ะ
สมัยนู้นเลยก่อนคสช.จะเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะค้างเรื่องการถอดถอนเอาไว้
แล้วก็มีสสมาอีกของสสอีกเป็นร้อยคนของอดีตสสเพื่อไทยที่ร่วมลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยอันนี้ก็กำลังจ่อจะเข้ามาแต่ว่าปัญหาที่บอกเมื่อเบรกที่แล้วนะครับว่า
ใช่ค่ะ
สนชเนี่ยมีอำนาจถอดถอนหรือเปล่าก็ยังยังเป็นที่มาที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ
ค่ะซึ่งคุณวิชามหาคุณค่ะ
ครับ
กรรมการปปชนะคะ ก็พูดถึงความคืบหน้าในการส่งคดีถอดถอนให้กับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหลังข้อบังคับการประชุมสนชเสร็จสิ้นแล้วว่า
ครับ
มีการเปิดช่องให้ปปชส่งเรื่องถอดถอน ซึ่งก็ทราบดีว่าเรื่องที่ปปชจ่ออยู่คือคดีถอดถอน แต่ว่าจะนำเข้าพิจารณาในสนชได้หรือเปล่า
ครับ
ก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีนึงค่ะ เพราะถ้าถอดถอนตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยทำได้แต่ถ้าถอดถอนในเรื่องที่ผิดรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนั้นมันไม่มีก็ไม่สามารถทำได้ ตรงนี้ทางปปชบอกว่าเข้าใจดี ส่วน สี่ คดีที่เคยยื่นถอดถอนและค้างอยู่นั้นก็ต้องดูว่ามีส่วนไหนบัญญัติเอาไว้ในพรบปปชหรือเปล่า ซึ่งสนชสามารถดูได้เลย เพราะเรามีข้อกล่าวหาเอาไว้หมดแล้ว เข้ากฎหมายอะไรบ้าง รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง โดยที่ไม่ต้องส่งเรื่องย้อนมาให้กับปปชอีกนะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่า สี่ คดีที่ค้างอยู่ในปปชเนี่ยทางสนชต้องพิจารณาว่าจะมีอำนาจดำเนินการหรือไม่นะคะ คุณวิชาบอกว่าก็ต้องดูแต่แรกเลยว่าจะจัดระเบียบวาระกระบวนการถอดถอนเข้าไปสู่การถอดถอนได้หรือไม่
ครับ
ซึ่งเป็นอำนาจของประธานสนช ซึ่งก็มีการค้างอยู่หลายคดี บางคดีก็จบแล้ว แต่พอมีการยึดอำนาจก็รออยู่ ที่ส่งไปแล้ว สองสาม คดี แต่ส่วนที่ยังไม่ได้ส่งก็เสร็จแล้วก็ต้องรอ ก็ต้องชะงักกันไปนะคะ ยังไม่ได้มีการดำเนินการต่อ ซึ่งจะนำมาพิจารณาเพื่อจัดเข้าระเบียบวาระได้ ซึ่งคดีที่ค้างอยู่นั้นต้องรอสัปดาห์หน้าค่ะ ถ้าได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการจากสนช ว่ามีระเบียบวาระดังกล่าวเข้ามา ก็จะดูว่าคดีไหนสามารถสรุปได้บ้างนะคะ
ครับส่วนคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับในฐานะรองประธานสนชเนี่ยก็บอกว่าเรื่องการถอดถอนก็จะขึ้นอยู่กับนายพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับประธานสนชซึ่งตอนนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับถ้ามีการส่งเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยทางวิปของสนชก็ต้องพิจารณาเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็จะมีการน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าน่าจะมีอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับถ้ายังไม่ได้ข้อยุติก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเป็นผู้พิจารณาด้วย
ค่ะ
นะครับ ไปดูทางด้านเศรษฐกิจบ้างไหมฮะน้องหนิง
ค่ะ ดีค่ะเมื่อวาน
คืออย่างเรื่องมรดกใช่ไหมก็ยัง
ใช่ยังเป็นเรื่องที่มีการพูดถึง
คือขนาด พลเอกประยุทธ์พูดแล้วพูดอีกว่า ยังไม่ยังไม่บังคับใช้แล้วก็ยังพูดว่าถ้ามีก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆก็มีการพูดกันเยอะคือคนก็เริ่มกังวล
ข่าวลือด้วย ข่าวลือด้วยพี่จ้ำ
ข่าวลือว่าจะมีการโอ้โหเก็บย้อนหลังไปห้าปี
อ๋อแล้วก็ข่าวลือว่าจะเก็บ
นะครับอืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ ครับท่านบอกไม่จริงท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นต้นเนี่ยก็จะเก็บในทรัพย์สินที่มูลค่ารวมแล้วห้าสิบล้านเนี่ยที่เกินห้าสิบล้านเนี่ยก็จะเก็บอัตรา
<laughs>
สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราคงที่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอัตราแล้วก็ข้อยกเว้นต่างๆรายละเอียดเนี่ยมีมากมายนะครับสำหรับมาตรการเนี่ยก็จะต้องตามเพิ่มมาบอกว่าอย่าเพิ่งวิจารณ์ตอนนี้เลยนะครับคิดว่าในส่วนของกรรมาธิการก็ดำเนินการกันอยู่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีรายได้น้อยและผู้ที่มีที่ดินหรือทรัพย์สินเนี่ยจำนวนไม่มากนะครับก็นี่เป็นความคืบหน้าทางด้านภาษีที่ดินและมรดกครับ
ค่ะ พลเอกประยุทธ์นี่บอกเอาไว้เลยนะคะว่าที่ลือกันว่าจะเก็บ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่จริง
ครับ
แต่ว่าขั้นต้นที่มีการพิจารณากันมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
เขาจะเรียกเก็บภาษีสำหรับมรดกทรัพย์สินที่มีมูลค่ารวมกันเกินกว่า
ครับ
ห้าสิบ ล้านบาท
อื
แต่เขาจะเก็บส่วนที่เกินจาก
ม
ห้าสิบล้านไป
ใช่คือไม่ได้เก็บห้าสิบล้านนะเก็บส่วนที่เกิน
สมมุติคุณมีหกสิบล้าน
ครับ ครับ
เขาก็จะคิดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ล้าน
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะในอัตราคงที่ร้อยละสิบนะคะ
ครับ
นี่เป็นขั้นต้นในการพิจารณา วันนี้ในคอลัมน์การเมืองเรื่องเงินเงินของคนเนี่ย
ครับ
คนแถวเนี้ย
ครับ
คุณพัสนดน้องนดนี่แหละนะคะ
อ่าหมอน้องนดเลยว่าไงฮะ
มีการพูดถึงเรื่องของเอ่อการปรับโครงสร้างภาษีเอาไว้
ครับ
ซึ่งก็คุณผู้ชมสามารถไปหาอ่านเอาได้ ซึ่งมันก็จะทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้นกับแนวทางเบื้องต้น ว่าเป็นการจัดเก็บระบบภาษีใหม่ยังไงมรดกเป็นยังไง ภาษีที่ดินเนี่ยจะต้องเสียยังไง แล้วก็คุณโน้ตเนี่ยอธิบายได้อย่างชัดเจนอย่างเช่น เรื่องของที่ดินเนี่ยนะคะ ที่มีการเสนอให้มีการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในร่างเนี่ยเขาบอกเอาไว้อย่างนี้ค่ะ สาระสำคัญเนี่ยนะคะ อย่างเช่นที่อยู่อาศัยที่ดินเกษตรกรรมการเสียภาษีไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสมมติคุณมีที่ดิน หนึ่งล้านบาทเนี่ยคุณก็จะเสียแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น
ครับ
นะคะ ส่วนมูลค่าที่ดินเชิงพาณิชยกรรมเสียภาษีไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งล้านเสีย หนึ่งหมื่น บาท แต่ที่หนักที่สุดเนี่ยก็ต้องให้เกิดการกระจายที่ดินก็คือที่ดินที่รกร้างว่างเปล่าจะเสียภาษีไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า
อืม
หนึ่งล้านจะเสีย สองหมื่น บาทส่วนที่อยู่อาศัยมูลค่าไม่เกิน
อืม
หนึ่งล้าน หรือพื้นที่ไม่เกินร้อยตารางวาได้รับการยกเว้นภาษีโดยร่างกฎหมายฉบับนี้เคยผ่านการพิจารณาของกฤษฎีกามาแล้ว ก่อนที่จะเสนอต่อสนช.ส่งเรื่องให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาอีกครั้งนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น เอ่อ เป็นส่วนของร่างและก็เป็นรายละเอียดสำคัญที่ต้องมีการนำความเข้าใจแล้วก็ มันมีข่าวลือเยอะมากอะ
ครับ
ต้องต้องต้องดูตามความเป็นจริงหน่อยนะคะ
ครับส่วนเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบกันว่าเศรษฐกิจปีนี้แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยก็จะฝืดแล้วก็จะไม่ดีอย่างที่คาดการไว้นะครับวันนี้
ค่ะ
Post Today วิเคราะห์หน้าหนึ่งเลยผมไม่ได้พูดเองนะไม่ได้คิดเองเขาบอกว่า Post Today เขาบอกว่าการขาดทุนจากโครงการจำนำข้าวอย่างมหาศาลและหนี้ครัวเรือนที่สะสมสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้การใช้จ่ายในประเทศสลบไม่ฟื้นนะครับก็คือเป็นที่มาของการที่ใช้เงินกันอย่างไม่มีวินัยทางการคลังนะครับทำให้เอกชนเนี่ยฟันธงเลยว่าปีนี้เศรษฐกิจเติบโตได้แค่
อืม
หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยในฐานะนายกแล้วก็หัวหน้าคสช.เนี่ยก็พูดว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยขยายตัวไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลรัฐบาลก็พยายามที่จะหามาตรการออกมาให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจตกต่ำให้น้อยที่สุดนะครับและหม่อมอุ๋ยเนี่ยในฐานะ หม่อมราชวงศ์ปรีดาธรเทวกุลในฐานะรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ยท่านก็บอกว่าถึงแม้ประเทศไทยจะมีปัญหาทางด้านการเมืองแต่เศรษฐกิจไทยไม่ได้มีปัญหาไปด้วยนะครับแม้ว่าอัตราการขยายตัวจะถดถอยแต่ไม่ได้รุนแรงปัญหาการเมืองที่ผ่านมาทำให้ จี ดี พี เนี่ยชะลอตัวลงไปบ้างนะครับแล้วก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยอาจจะขยายตัวได้ไม่สูงมากนักอันนี้หม่อมอุ๋ยท่านคาดการณ์นะครับบอกว่า จี ดี พี น่าจะโตได้ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ว่าถือว่าเป็นอัตราที่ดีพอสมควรจะต้องเพิ่มการบริโภคภายในประเทศและส่งเสริมการส่งออกเป็นหลักนะครับเน้นกลุ่มประเทศอาเซียนและจีนเพราะว่าเดิมเนี่ยไทยส่งออกไปยังจีนและฮ่องกง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับและส่งออกไปยังอาเซียนในสัดส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางการพัฒนาประเทศนี่จะต้องเปลี่ยนแล้วก็ให้ความสำคัญกับประเทศในภูมิภาคอาเซียนมากขึ้นนะครับผมโดยทางเอกชนเนี่ยก็ให้ความเห็นนะครับอย่างเช่นคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่กิจการธนาคารต่างประเทศของธนาคารกรุงเทพเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจหลังการเมืองจะคลี่คลายไปอย่างช้าๆนะครับแล้วก็คนที่มีรายได้ปานกลางจะมีปัญหาเรื่องรายรับเพราะว่าเขาบอกปัญหาสำคัญเลยของคนรายได้ปานกลางก็คือได้รับผลกระทบจากเรื่องรถยนต์คันแรก
อ๋อ
เออทำให้จับจ่ายใช้สอยได้ไม่เต็มที่เพราะว่าเอาเงินเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเอาไปผ่อนรถหมดนะครับส่วนคนที่รายได้น้อยเนี่ยก็มีปัญหาที่หนี้ครัวเรือนปรับสูงขึ้นนะครับทำให้รายรับไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับตอนนี้เนี่ยทางคุณกอบศักดิ์เนี่ยในฐานะที่ทำงานอยู่ที่แบงก์กรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ภาคเอกชนเนี่ยกำลังจับตานโยบายจากภาครัฐแล้วก็พร้อมเลยที่จะลงทุนนะครับเนื่องจากทุกคนได้มั่นใจเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าภาครัฐเนี่ยต้องมีส่วนผลักดันโดยเฉพาะมาตรการที่ทำได้เลยอย่างเช่นการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่ทำได้จริงทันทีไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารางคู่สุวรรณภูมิเฟสสองนะครับนโยบายเหล่านี้เนี่ยจะช่วยดันให้ภาคเอกชนลงทุนได้เลยและช่วยขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจนะครับส่วนทางด้านเกษตรเนี่ยทางคุณกอบศักดิ์เนี่ยก็บอกว่า ต้องช่วยให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็มีนโยบายช่วยเหลือในการที่ลดต้นทุนเห็นไหมทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าอย่างเรื่องเกษตรเนี่ยไม่ใช่ไปกำหนดราคาสินค้าหรือกำหนดราคารับซื้อให้มันสูงแต่ว่าไปดูต้นทุนว่าให้มันให้มันลดนะครับไปที่กระทรวงเศรษฐกิจเกี่ยวเนื่องคือกระทรวงอุตสาหกรรมคุณจักรมณฑ์ผาสุกวนิชนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานแล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยจะเร่งออกใบอนุญาตสัมปทานให้เอกชนขุดและสำรวจแร่นะครับที่ค้างอยู่เป็นร้อยฉบับเลยบางฉบับก็ค้างนานแล้วก็การอนุมัติเนี่ยคุณจักรมณในฐานะรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็เชื่อว่าผลต่อการสร้างงานจะดีขึ้นนะครับแล้วจะมีการเพิ่มวัตถุดิบอุตสาหกรรมต่อยอดเช่นปูนหินทรายเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
แนวเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอีกอันนึงที่นายก พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้สั่งเพิ่มเติมที่สำคัญเนี่ยก็บอกว่าอยากให้กระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณเนี่ยได้รวบรวมวงเงินงบประมาณที่เหลือจากปีที่ผ่านๆมามารวมเป็นก้อนนะครับเพื่อนำมาจัดสรรมาตรการเศรษฐกิจในการกระตุ้นในขั้นตอนต่อไปอ่า
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยควันหลงนิดนึงน้องหนิงมันมีโพลออกมานะครับพอดูเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาก็ไปถามนักเศรษฐศาสตร์ว่ามีความเชื่อมั่นกับนโยบายเศรษฐกิจของเอ่อทีมประยุทธ์หนึ่งขนาดไหนนะครับเขาบอกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดเนี่ยเชื่อมั่นเลยนะว่าในความรู้ความสามารถของทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับมีเพียงแค่ร้อยละสิบเก้าเท่านั้นที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือเมื่อทางไปถามเจาะตัวลงไปนะครับพบว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์มากที่สุดในครม.เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่าๆนะครับส่วนอันดับหนึ่งของรัฐมนตรีก็คือพลเอกเอ่อหม่อมราชวงศ์ปรีดาธรเทวกุลนะครับรองนายกด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาเชื่อมั่น
ค่ะ
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณณรงค์ชัยเนี่ยรัฐมนตรีพลังงาน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณสมหมายภาษีรัฐมนตรีคลัง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกว่านโยบายเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์เขามองว่าจะสำลิดผลไหมที่แถลงไว้กับสนชเนี่ยเท่ากันเลยสำลิดกับไม่สำลิดเนี่ยความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์บอกว่า สี่สิบสี่จุดเก้า เนี่ยบอกว่าเป็นไปได้น้อยที่จะสำลิดผลนะครับแต่ส่วน สี่สิบสี่จุดห้า บอกว่าเป็นไปได้มากที่จะบรรลุเท่ากับว่ามันครึ่งๆเลยสำหรับนักเศรษฐศาสตร์เขาเอามาตัวอย่างมา หลายคนนะครับจากสถาบันศึกษาชั้นนำหลายแห่งนะครับแล้วก็บอกว่าถามต่อว่านโยบายอะไรอะไรที่จะมีความบรรลุผลมีความแนวโน้มความเป็นไปได้มากที่สุดก็บอกว่า อันดับหนึ่งคือโครงการด้านขนส่งและคมนาคม
อ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ืม
ทีเดียวนะครับแล้วก็
ค่ะ
การขยายฐานจัดเก็บภาษีก็ตั้ง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนที่คิดว่าจะเป็นไปได้น้อยที่จะทำได้คือการแบ่งโซนนิ่งสินค้าเกษตรคิดว่าน่าเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนเนี่ยเขาก็เคยชินกับวิถีชีวิตเขาอยู่แล้ว
ใช
นะจะไปเปลี่ยนเขาคงลำบากนะครับแล้วก็บอกว่าการปรับปรุงบริหารจัดการและวิสาหกิจให้โปร่งใสตรวจสอบได้นี่ก็ยากก็แสดงว่าความเห็นในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันความโปร่งใสก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับอืมอันนี้ก็เป็นโพลมาจาก
่ ค่ะ ค่ะ อ่าจากผลโพลที่บอกว่านักเศรษฐศาสตร์มองว่านโยบายที่เป็นไปได้มากที่สุดที่จะบรรลุผลอันดับหนึ่งคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งและคมนาคมใช่ไหมคะ
มกรุงเทพ ครับ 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 ครับ
วันนี้ พลเอกประจินพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีเขามีการจัดเวิร์กช็อปค่ะเป็นการเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้านการขนส่งทางบกนะคะโดยบอกว่าการสร้างโครงข่ายคมนาคมให้ครอบคลุมทั้งภายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านกระทรวงคมนาคมนั้นมีหน้าที่ตรวจสอบเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายขณะเดียวกันการแก้ไขปัญหาจราจรก็เป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ไขด้วยค่ะแต่การแก้ไขนั้นต้องเป็นแบบบูรณาการนะคะซึ่งนโยบายหลักของกระทรวงคมนาคมที่รับมอบหมายมาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด
ครับ ฮะ ครับ ครับ
สี่ ยุทธศาสตร์ ห้า แผนงานโดยยุทธศาสตร์ดังกล่าวมีการปรับเปลี่ยนตามความเห็นของคสช.เพื่อให้เกิดความเหมาะสมโดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งทางรางและเพื่อให้การพัฒนาเชื่อมโยงไปยังประตูการค้าในหัวเมืองหลักและประเทศเพื่อนบ้านเป็นไปอย่างสะดวกเน้นการพัฒนารถไฟทางคู่และรางคู่รองรับการเข้าสู่
ครับ ครับ
เอ อี ซี ในอนาคตพร้อมกับจะมีการพัฒนาแนวทางใหม่ของรถไฟทางคู่ขนาดมาตรฐานที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะคะส่วนรถไฟฟ้าสายสีต่างๆที่ทางคสช.ได้ปรับเปลี่ยนนโยบายเพื่อให้การดำเนินงานเร่งด่วนขึ้นเพราะจะนำมาเป็นตัวเลือกในการเดินทางของประชาชนในเมืองเพื่อแก้ไขปัญหารถติดแต่หัวหน้าคสช.ก็เน้นย้ำว่าการดำเนินการจะต้องไม่กระทบกับชีวิตประจำวันของประชาชนและต้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศนอกจากนี้การขนส่งทางรางจะต้องเชื่อมโยงกับการขนส่งทางบกเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการขนส่งสินค้าไม่สร้างปัญหาการจราจรที่ติดขัดเพิ่มส่วนการขนส่งทางอากาศในพื้นที่อากาศยานต่างๆก็เป็นอีกเรื่องที่ยังต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้พร้อมทั้งการขนคนโดยสารและก็การขนส่งสินค้าทางอากาศค่ะ
อืมก็เพิ่มเติมนะครับก็ที่บางนี้บอกรถไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเดิมเนี่ยรถไฟฟ้านี่จะขึ้นราคาแล้วนะ
ใช่แท็ก
อืมบาทสองบาทแต่ว่าพลอากาศเอกประจินจั่นตองเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านก็ไปคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าจะขอให้เลื่อนออกไปได้ไหมในการขึ้นราคาถึงถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเดิมขึ้น
ใช่ใช่ อืม ค่ะ
สองสาม บาทก็อาจจะขอขึ้นแค่บาทเดียวนะครับก็กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับผมในส่วนแท็กซี่เนี่ยมาแน่
อ๋อค่ะ แท็กซี่ขึ้นแน่
แท็กซี่ขึ้นแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้ปรับทั้งระบบเนี่ยพลเนี่ยพลอากาศเอกประจินเนี่ยท่านดูแล้วว่าไม่ได้ขึ้นมาหลายปีแล้วก็แนวโน้มในการขึ้นต้นทุนเนี่ยมันมากขึ้นจริงนะครับก็อาจจะเร็วๆนี้แท็กซี่ก็อาจจะขึ้นค่าโดยสารประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือ
พวกเราผู้บริโภคก็ต้องเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวเตรียมตัวเพราะว่า
เพราะว่าเพราะขยับราคาก๊าซมันขยับขึ้นพลังงานเนี่ยต้นทุนพลังงานมันมากขึ้นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะมีการปล่อยให้ทางแท็กซี่เนี่ยได้มีการเพิ่มราคาขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ปรับโครงสร้าง
อืม อย่างอย่างตอนนี้อ่า
ยังไม่ขึ้นแต่ถ้าปรับโครงสร้างเมื่อไหร่เนี่ยจะมารอจะมาคุยอีกทีนึงแต่ว่าขึ้นขึ้นแน่ๆ
ครับ ครับแต่อย่าลืมอืมอย่าลืมต้องพัฒนาให้มันแบบ ให้ผู้บริโภคเขาโอเคด้วยอ่ะคือไม่ใช่ขึ้นราคาแต่ว่าบริการยังเหมือนเดิมก็ไม่ได้
จริง ตอนนี้ต้องแข่งขันเพราะว่าไม่ได้มีแต่แท็กซี่สาธารณะอย่างเดียวนะพี่จ้างมันมีแอปพลิเคชัน
นะครับอืม ครับ อ่าตอนนี้มีแอปใช่ครับ
แอปพลิเคชันที่ เราเนี่ยอาจจะเพิ่มเงินนิดๆหน่อยๆแต่เราได้รับการบริการที่ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องของการปฏิเสธลูกค้าด้วยอ่ะ
ครับ ครับ ถูกต้องเป็นแอปในมือถือแล้วก็รถก็ดีสะอาดสะอ้านนะครับแต่ว่าตอนเพียง่แต่ตอนนี้แท็กซี่ยังไม่ต้องกลัวมากเพราะว่าเขายังเพิ่งเริ่มคือยังจำนวนรถเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะมากแต่ว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดบริการแท็กซี่เนี่ยปรับราคาแต่ไม่ปรับคุณภาพเนี่ย
ใช ใช่ ค่ะ อืม
ผมว่าอันตรายแล้วโอกาสโอกาสเหนื่อยสูงมากอืม
อันตราย แล้วลูกค้าเขาจะไปใช้บริการในแอปพลิเคชันแทนนะ
ถูกต้องเพราะสะดวกกว่ามารับถึงหน้าบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็รถสะอาดสะอ้านคนขับดีแล้วก็แพงกว่านิดหน่อยอย่างเงี้ยเอ่อเราก็ยอมจ่าย
เออเออ มารยาทดีตรวจสอบได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอาชญากรรมด้วย
ใช่ถูกต้อง
นะคะพี่น้องแท็กซี่ต้องต้องต้องปรับปรุงเรื่องของการบริการให้มากขึ้นแล้วนะคะ
ครับผม อืม ครับ
คือแพงขึ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยผู้โดยสารคงจะไม่ว่าอะไรแต่ถ้าแลกมาด้วยสิ่งที่ดีกว่าการบริการที่ดีกว่าการที่ไม่ต้องมาอารมณ์เสียกับการที่แท็กซี่เนี่ยเล่นตัวเหลือเกินเรียกไปไหนก็ไม่ไป
ครับ อืม
ในโดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนเนี่ยฝนตกที่ต้องการแท็กซี่เยอะเนี่ยหืมเล่นตัวจังเลยอ่ะ
ครับ ใช่ก็อย่างที่บอกอะพูดในรายการเสมอหนิงอย่างผมอย่างของพี่เนี่ยเรียกแท็กซี่เจอประสบหลายครั้งมากที่เขาไม่รับอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะหน้าตาหรือว่าอาจจะจำได้ <laughs> ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวเขาอะไรเงี้ยก็โดนปฏิเสธแท็กซี่บ่อยมาก
<laughs> หล่อเกินไปหล่อเกินไปอ่ะ <laughs> ค่ะ
เออเสียใจอะจริง
<laughs> เสียใจ
นะ ก็เมื่อกี้เราไปดูที่กระทรวงคมนาคมเดี๋ยวขอไปดูที่กระทรวงยุติธรรมนิดนึงนะครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านก็เมื่อวานนี้ไปมอบนโยบายที่กรมราชทัณฑ์นะครับก็เรียกผบ.เรือนจำทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแห่งทั่วประเทศเนี่ยก็มอบนโยบายเลยว่าคุกต้องปลอดมือถือ
<laughs> ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ
ที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยืว่าเวลาเขากวาดล้างในคุกทีไรโอ้มือถือมันหาง่ายมากเลยอ่ะ
ม เพียบเลยอ่ะมือถือ
เออเขาบอกว่าหลังๆเนี่ยตอนแรกๆนี่ก็เป็นการโยนข้ามรั้วธรรมดาหลังๆนี่ใช้โดรนเคยเห็นไหมเออเขาบอกใช้โดรนที่นักข่าวชอบใช้ไปถ่ายรูป
ค่ะ เหรอ มุมสูงอะนะ
ตอนแบบ ตอนชุมนุมอะไรเงี้ยนะ
เออ
<laughs> ตอนข่าวอ่ะเออมุมสูงก็เอาโดรนขึ้นไปแล้วก็ส่ง
เออเออ โอ้โหโอ้ค่ะ
ลงมาเดี๋ยวนี้มันไฮเทคขนาดนั้น พลเอกไพบูลย์ในฐานะรัฐมนตรียุติธรรมท่านก็ให้นโยบายบอกว่าเรือนจำต่อไปนี้ต้องปลอดมือถือนะครับบอกว่าเล็ดลอดแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ค้นเจอเมื่อไหร่คนที่รับผิดชอบตามสายงานต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะครับในส่วนเครื่องมือตัดสัญญาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมแล้วก็กรมราชทัณฑ์พยายามจะตั้งงบขอซื้อเครื่องตัดสัญญาณมือถือ
ค่ะ
พลเอกไพบูลย์ท่านบอกไม่ต้อง
ไม่ให้เหรอ
ไม่ให้เพราะว่าถ้าเกิดซื้อเครื่องตัดสัญญาณก็เท่ากับว่าคุณยอมรับว่ามันมีการเล็ดลอดเพราะว่าปกติเนี่ยการของที่จะเข้าไปในเรือนจำเนี่ยมันมีการตรวจตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเข้มที่คน
ค่ะ อืม
ให้ซื่อสัตย์แล้วก็ให้โปร่งใสเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าการที่เราต้องตั้งงบเนี่ยเพื่อที่ไปซื้อของอ่ะ
เออ เออจริงเพราะนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากนะ
เออ ท่านบอกฉันเออฉันบอกว่าท่านท่านบอกท่านไม่ชอบแก้ปัญหาที่ปลายเหตุพูดมันหนิงเลยเออบอกว่าการการเรียกทั้งหมดเนี่ยเราต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับคือถ้าระบบตรวจตาของเรือนจำเนี่ยมีความเข้มงวดแล้วก็โปร่งใสเนี่ยมันแก้ได้อยู่แล้วคอที่ผ่านมามันืไม่ใช่ไงมันปล่อยปละละเลยมันมันยัดเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยปัญหานักโทษล้นคุกเยอะมาก
เออ ค่ะ อื ม ค่ะ
คือความจุก็จะมีอัตราการคำนวณนะครับว่าคุกเท่านั้นเท่านี้พื้นที่นี้ควรจะมีนักโทษกี่คนไม่ให้แออัดมากเกินไปนะครับก็บอกว่าตอนนี้สั่งให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยคัดกรองสำรวจผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลบอกว่าถ้าใครมีคดีและหูโทษหรือคดีแบบที่มันไม่ได้หนักมากเนี่ยก็ให้คัดกรองแล้วก็นำให้เอาเงินกองทุนยุติธรรมเนี่ยไปประกันตัวออกมา
ค่ะ อ๋อ
อ่าคือเป็นนักโทษชั้นดีอ่ะ
อ๋อถ้าไม่งั้นมันก็จะไปแออัดกันในคุกเยอะมากนะคะ
นะครับคือไม่ให้ ถูกต้องมันก็จะแออัดแล้วก็คุณภาพชีวิตในในคุกเนี่ยมันก็จะแย่คือบางคนอย่างที่บอกว่าได้รับโทษที่มันไม่ได้เป็นโทษร้ายแรงเลยเป็นโทษลหุโทษหรือโทษที่มันแบบเล็กน้อยอย่างวันนั้นน่ะที่พี่ไปโดนโดนจับแล้วพี่ไปนั่งอยู่ในใต้ถุนศาลอาญานั่งคุยกับคนหนึ่งถามว่าโดนข้อหาอะไรบอกเป็นคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทยอ่ะเป็นคนเวียดนามขี่ตุ๊กๆคือโทษเนี่ยคือขี่ตุ๊กๆเนี่ยเป็นอาชีพที่ที่จำกัดเฉพาะคนไทยแต่คนนี้เนี่ยเขาก็ไปขี่แล้วก็โดนจับเงินประกันแค่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าไม่มีเงินประกันอ่ะ
<laughs> แค่นั้นเหรอ เขาห้ามเขาห่วงห้ามเออ อ
คืออย่างเงี้ยืมันมันไม่ควรอ่ะจะต้องเอามาขังไงคือก็ก็พลเอกไพบูลย์ท่านก็เลยว่าให้ไปดูมาแล้วก็เอาเงินกองทุนยุติธรรมเนี่ยช่วยประกันตัวออกมา
ม ค่ะ อืม
จะได้แบบคือคนเราบางทีคนดีเนี่ยพอไปอยู่ในนั้นนานๆเนี่ยบางทีก็ไปเหมือนกันนะ
เขาว่าในคุกเนี่ยเป็นโรงเรียนสอนโจรเลยนะพี่จ้ำ
เออ ใช่วันนั้นหนิงก็พูดคุณสันติสุขก็พูดคือแล้วถ้าคนที่เขาไม่ได้แบบมีจิตใจแบบอำมหิตที่แบบเป็นคนที่เป็นนักโทษฆ่าคนข่มขืนเลยคือจะเอาคนดีๆที่เขาผิดเล็กน้อยเนี่ยไปรวมมันก็ไม่ดีนะให้เขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนั้นเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยท่านพลเอกไพบูลย์ท่านก็ริเริ่มแล้วจะเริ่มทำเร็วๆนี้อืม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เอ
มีกระทรวงไหนอีกครั่บ
อ เอ่อ ถ้างั้นเดี๋ยวเราอีกนิดนึงแล้วกันก่อนที่จะไปพักกัน
ครับ
ไม่ใช่กระทรวงไหนอะค่ะ คุณประยุทธ์ <laughs> พลเอกประยุทธ์
อ๋อท่านนายกเลยฮะครับ
อีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่ท่านพูดในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ
ครับ ครับ
ท่านพูดถึงแนวทางในการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมีความเป็นเอกภาพไปในทิศทางเดียวกันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
รัฐบาลก็ใช้แนวทางคือการดำเนินการใดๆของกระทรวง หากต้องเป็นเรื่องของการแต่งตั้งบุคลากรระดับสูง
ครับ
การใช้จ่ายเงินงบประมาณนโยบายหลักของรัฐบาลก็ต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.เพื่อขออนุมัติจึงจะดำเนินการได้ โดยนายกจะเป็นผู้อนุมัติให้นำเข้าที่ประชุมครม.เอกสารทางราชการของทุกกระทรวงที่มีถึงนายกจะต้องผ่านความเห็นชอบของรองนายกด้วย แต่ละฝ่ายควรจะระมัดระวังการให้ข่าวสารและก็ประชาสัมพันธ์ค่ะ ติดตามประเด็นนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
แต่ละฝ่ายควรจะ ระมัดระวังนะครับการให้ข่าวสารประชาสัมพันธ์เนี่ยถ้าให้ไปก่อนเร็วเกินไปยังไม่ได้ผ่านครม.มันก็เดี๋ยวเกิดความเข้าใจผิดนะครับแล้ว ประชาชนก็สับสนนะเพราะฉะนั้นผมได้ย้ำเตือนท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงไปแล้วนะครับเรื่องไหนก็ตามที่ผ่านครม.แล้วจึงจะมีการประชาสัมพันธ์ได้เรื่องอื่นๆก็ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ ได้นะครับแต่รายละเอียดจะเพิ่งลงไปมากนัก
แหมวันนี้เจอท่านจนหายคิดถึงเลย
โอ้โห
สี่ห้าเสียงเต็มที่นะครับ
มา มาตลอดทั้งรายการเลย
ครับก็เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าช่วงสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเบาๆกันบ้างอ่า
แต่ก่อนจะไปเรื่องเบาๆก็ยังมีเรื่องหนักๆนะ
ครับ มีอีกหนักอีกแล้วฮะ
นักท่องเที่ยวไงคะ
อ๋
อ่า คือตอนนี้คดีเนี่ยคืบหน้าไป
ใช่ความคืบหน้าใช่ไหม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยัง <laughs> ยังไม่เห็นเลยนะ
ยังระบุไม่ได้
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นฝั่งอ่ะเออแต่ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ตำรวจเพราะว่าคดีนี้เนี่ยอยู่ในความสนใจของไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็คนต่างชาติเยอะมากนะครับมันอุกฉกรรจ์อ่ะอืม
<laughs> ค่ะ เออ ค่ะ แต่พี่จ้ำจำนายชอนได้ไหมนายชอนที่เป็นเพื่อนของเดวิดที่ตอนแรกเนี่ยเขาเอาภาพของเอ่อคนที่อยู่ในพื้นที่เกาะเต่าขึ้น Facebook
ครับ ที่เป็นเพื่อนใช่ไหม ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสองคนนี้เป็นคนมีอิทธิพล แล้วก็ข่มขู่เขา
อืม
แล้วพอตรวจเลือดตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ เนี่ยนายชอนคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เข้าข่ายว่าไปตรงกับร่างของผู้เสียชีวิตนายชอนก็เลยกลับบ้านไป
ครับ ครับ อืม
แต่วันนี้มันมีประเด็นเพิ่มเติมว่าคนในเกาะเต่าเนี่ยเขาเริ่มเห็นความไม่ชอบมาพากลในการให้ปากคำของนายชอนคนนี้นะคะ
อ๋อเหรอฮะอืม
เดี๋ยวช่วงหน้าเล่าให้ฟังค่ะว่านายชอนคนนี้จะเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับ